การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนเมื่อเพื่อนเราใส่ชุดผิดมาโรงเรียน แนวเดิมๆที่ช่องหลักเคยทำเนี่ยย้ายไปอยู่ที่ช่องแยกช่องนี้นะคะ อายุไม่ถึง สิบสาม ปี แต่ถ้าผู้ปกครองไม่ซีเรียสก็ตามไปรับชมได้เลย แนวทั่วไปที่ยังค้างในคิวหนึ่งเรื่อง เนื่องด้วยเป็นของน้องภูริก็เลยเว้นช่วงมานิดนึง วันนี้จึงรวมกับน้องอีกคนนึงค่ะ นู่นไง เด็กคนนั้นน่ะ เป็นที่หนึ่งของห้องทุกเทอม เขาก็เลยเชิดเชิดทำอะไรก็จะต้องไร้ที่ติเท่านั้น พูดถึงฉันสินะ นี่ชื่อเสียงฉันดังไปถึงข้างห้องเชียวเหรอ เดี๋ยวจะหนึ่ง เธอรู้หรือยังเนี่ย ว่าพรุ่งนี้พวกเราต้องใส่ชุดลูกเสือเนตรนารีมากันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะใช่ได้ยังไง ฉันไปถามคุณครูดีกว่า
ไม่ต้องไปถามหรอกจ้าหนึ่ง ถ้าไม่ใช่เนี่ยเพื่อนๆในห้องเขาก็ค้านแล้วสิ
นั่นน่ะสิ พวกเราหวังดีที่หนึ่งของห้องอย่างเธอเนี่ยทำอะไรต้องไร้ที่ติ ถ้าใส่ผิดมาคนเดียวก็อายแย่สิ ไม่เห็นคุณครูประจำชั้นห้องเราบอกเลย แสดงว่าเขาโดนเพื่อนในห้องเขาอำซะแล้ว
ก็คงจะแอบหมั่นไส้ในความเชิดของนางนั่นแหละ ภูริหรือพวกเราควรจะไปบอกเขาดี
ก็คิดอยู่เหมือนกันน่ะ ถ้าอย่างนั้นตอนพักกลางวัน
ฉันว่าอย่าดีกว่า ไม่ได้จะสมรู้ร่วมคิดนะ แต่ฉันคิดว่าเหตุการณ์นี้น่าจะทำให้หล่อนได้เรียนรู้อะไรบ้างน่ะ
ที่หนึ่งของห้องเทอมเนี้ยก็จะไม่ยอมให้ใครมาแย่งไปได้ทั้งนั้น มันต้องเป็นของฉันเหมือนเดิม และอันที่จริงเพื่อนๆที่คู่ควรจะคบฉันก็ต้องไร้ที่ติหัวไบ้เหมือนกันด้วยซ้ำ
เฮ้ย หนึ่ง เอาจริงดิ คนไร้ที่ติอย่างเธอใส่ชุดผิดมาโรงเรียนเหรอเนี่ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย หมายความว่าพวกเธอรวมหัวกันเพื่อหลอกฉันงั้นเหรอ ไม่ได้จ้ะ เธอจะมานอนห้องพยาบาลทั้งๆที่ไม่ได้ป่วยได้ยังไง นะคะคุณครู ถ้าหนูไปเข้าแถว มีหวังพวกนั้นมันล้อหนูไม่เลิกแน่ หนูอายเขาค่ะ นะคะ หนูโดนพวกนั้นแกล้งอย่างไม่เป็นธรรม คนอย่างหนูไม่เคยทำอะไรผิดพลาดสักครั้ง ไม่ได้ก็คือไม่ได้จ้ะ ยังไงเธอก็ต้องไปเข้าแถวเหมือนเพื่อนเขา
ไง คุณที่หนึ่ง นอกคอกอยู่คนเดียวนะเราน่ะ
สงสัยกะจะล้อเรื่องนี้ยันลูกบวชซะละมั้ง สีหน้าเขาไม่ดีเลยน่ะ
เป็นธรรมดาใส่ชุดผิดมาน่ะ ยากที่จะไม่โดนล้อ
ขอโทษด้วยนะหนึ่ง แม่มีประชุมเช้า คงแวะเอาเสื้อผ้าไปให้ไม่ได้จ้ะ ถามว่าทนเรียนแบบนี้ทั้งวันได้ไหม มันก็ได้นะคะแม่ แต่หนูตกเป็นเป้าสายตาพวกนั้นน่ะ แม่ก็อยากช่วยจ้ะ แต่ต้องเข้าประชุมแล้วจริงๆ แค่นี้ก่อนนะลูก เฮ้ย แสบนักนะ เพื่อนห้องฉันเนี่ย หรือว่าเราจะใช้วิชามาร ดักตีผู้หญิงที่เดินคนท้ายสุด แล้วจากนั้นฉันก็ฉกเสื้อผ้าของนางมาใส่ซะ เอ หรือว่าจะโดดเรียนวันนี้ โอ้ย อย่าดีกว่า รู้สึกลางสังหรณ์ไม่ค่อยดี ในที่สุดก็พักกลางวันสักที หิวข้าวสุดๆ
เชื่อเขาเลยปาเข้าไปครึ่งวันแล้ว ยังตามมาล้อกันที่โรงอาหารอีก
โทษทีนะ เพื่อนข้างห้อง ที่จริงพวกเราจะบอกแล้วล่ะ แต่ว่าแค่อยากให้เธอได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง ทำไมหรอ ที่ผ่านมาฉันดูนิสัยเสียมากเลยใช่ไหม ก็ไม่เชิงหรอก แค่ไม่อยากให้เธอยึดติดกับความสมบูรณ์แบบมากเกินไป ดูนี่สิ เวลาถ่ายรูปกัน ฉันก็มักจะทำให้อิฟดูแย่แบบเนี้ย แต่อิฟน่ะไม่ได้ยึดติดว่าตัวเองต้องดูดีตลอดเวลาไง บางครั้งคนเราก็ผิดพลาดกันได้
เป็นที่หนึ่งทุกวิชาน่ะ มันก็ดีอยู่แล้วจ้ะ แต่ว่าก็ต้องไม่ลืมเป็นที่หนึ่งในใจคนอื่นด้วยนะ
ใช่แล้ว เธอเองก็จะได้มีมิตรภาพดีๆด้วย ขอบคุณที่แนะนำนะ ฉันจะลองไปแก้ไขดูก็แล้วกัน นั่นคือเรื่องราวของเพื่อนข้างห้อง เวลาก็ผ่านไปจนตอนเนี้ยพวกเราเรียนจบ แล้วก็แยกย้ายกันไป เวลาเนี้ยพวกเราต่างก็ไปเรียนโรงเรียนมัธยมที่อื่นกัน ผมก็ยังหวั่นๆอยู่เลยว่าเพื่อนจะลืมกันหรือเปล่า ให้ตายสิพวกนี้ไลน์ไปก็ไม่ค่อยจะอ่าน ได้เพื่อนใหม่แล้วลืมเพื่อนเก่าซะแล้วละมั้ง อุตส่าห์นัดมาเจอกันพร้อมหน้าแท้ๆ
ออกไปได้แล้วมั้งภูริเขาดูหงอยๆไปแล้ว นั่นสิ อย่าไปแกล้งเพื่อนนานๆเลย เอาหน้าก็แค่อยากจะเซอร์ไพรส์
อะไรกันพวกนี้จะเซอร์ไพรส์ก็ไม่บอก ก็ว่าอยู่ว่ามันแปลกๆ ส่วนเนี่ยก็คือเรื่องราวของผมและเพื่อนๆ ที่ถึงแม้เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว แต่เราก็ยังเป็นเพื่อนรักกันอยู่เสมอ ชื่อเรื่องเนี่ยพี่จะขอเป็นคนตั้งเอง ดังนั้นต้องขอโทษน้องภูริด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ใช้ชื่อเรื่องที่น้องแนะนำมา นอกจากกดไลค์เนี่ยก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ส่วนทางด้าน เอฟ ซี ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป ก็ต้อง Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย